โรงเรียนของเราไม่เหมือนที่ไหน เพราะที่นี่นอกจากวิชาการ เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางร่างกายและจิตใจผ่านกีฬา โดยเฉพาะห้องเรียนพิเศษกีฬาที่จะสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ให้ก้าวไกลระดับประเทศ
ขาสูงขาสูง
ที่นี่เราให้โอกาสนักเรียนได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ไทย อย่างเช่นมวย ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับอาชีพ เรามีอุปกรณ์ครบครัน สนามฝึกซ้อมที่ได้มาตรฐาน และการดูแลจากโค้ชที่มีประสบการณ์สูงครับ
ผมชอบมวยอยู่แล้ว พอผมรู้ว่าโรงเรียนนี้มีห้องพิเศษกีฬา ผมไม่ลังเลเลยครับ ที่จะมาสมัครเรียนที่นี่ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ที่จะได้มาฝึกซ้อมในสถานที่ที่เหมาะสม และมีโค้ชผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำ
นอกจากได้ฝึกทักษะการชกมวยแล้ว ที่นี่สอนวินัย ความอดทน และการทำงานเป็นทีมด้วยครับ
พวกเรายังได้เรียนรู้เรื่องโภชนาการ และวิธีดูแลร่างกายให้แข็งแรง เพื่อเป็นนักกีฬาที่ดีด้วยครับ
โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลมีหลักสูตรที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับนักเรียนทุกระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมีประสบการณ์มาก่อน เป้าหมายของเราคือการพัฒนาเด็กๆ ให้มีทั้งทักษะและจิตใจของนักกีฬา นอกจากนี้เรายังมีโปรแกรมการฝึกซ้อมที่ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกาย รวมถึงเทคนิคที่ใช้ได้จริงในการแข่งขัน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลร่วมกับศูนย์ฝึกกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬามวยหรือมีความสนใจ โดยเปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้น ม หนึ่ง ม สี่ หรือนักเรียนที่มีความประสงค์จะย้ายเข้า ม สอง ม สาม และ ม ห้า โดยเปิดรับสมัครในช่วง สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานตัวและมอบตัวในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถ้าใครรักกีฬาและอยากลองอะไรใหม่ๆ มาเข้าร่วมกับพวกเราสิครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ที่ดีและมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ